อือหือ
โอ้โห ก็จบไปแล้ว อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะ ต้องบอกว่าแพรวพราวสุด
อ่าฮะ
สุด
ๆ กับลีลาการจีบของเหวินที่สุด
ใช่
มันเหตุมันเกิดเพราะว่า one night stand คืนนั่นแหละ
ๆ
ก็
อืม
อืม
คือเหมือนที่เขาแบบว่าเมาแล้วก็มากินข้าวมันไก่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ใช่
เออ แล้วก็แบบเมาไม้แล้วก็แบบว่าสลบไปตรงนั้น
อืม
จนแบบว่าจะกลับบ้านก็ไม่รู้จะกลับยังไงอะไรอย่างงี้
อืม
เออ ลุงของเราหรือว่าลุงจิมเออ
ลุงจิมก็เลยเออพากลับไปนอนที่บ้านอือหือ
เออแต่ปรากฏว่าแบบว่าโทรศัพท์ก็แบบแบตหมด
แบตหมด
ใช่
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเออต้องไปส่งที่ไหน ก็แล้วเห็นจากท่าทีรู้สึกว่าเริ่มไม่ดีแล้ว ก็เลยพามาที่บ้านของลุงจิมนี่แหละ
อือหือ
ก็นอนไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แบบว่าค่อยว่ากัน
เออ
บอกกัน
เออ
แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นเอ
อ่า
เออเมื่อเหล้าเข้าปาก
อ
<laughs> เมื่อแบบเบียร์เข้าปากไปแล้วปุ๊บ เออ ความเมาไม้ความเคลิ้มมันก็เริ่ม
อืมความกึ่มมันก็เริ่มมา
เออ มันก็เริ่มมา และอย่างหนึ่งคือ
เออ
โอ้โห ตัวละครลุงจิมนี่คือแบบตรงมากเลยเนาะ เหมือนจังหวะที่เหมือนแบบว่าเหมือนเขาถามแหละว่าแบบ
อืม
อ่า คือเขาไปเจอน้อง น้องหลี่หมิงก่อน
อ่า
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็ถามว่าแบบลูกลุงหรออะไรอย่างเงี้ยลูกคุณหรอบอกเปล่า
เออ
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกผม
นั่นมัน นั่นมันหลาน
เออนั่นมันหลาน
อืม
ผมยังไม่มีเมีย
ใช่
อือหือ
และอย่างหนึ่งคุณก็รู้ดีว่าแบบผมชอบแบบชอบแบบ
ผมเป็นเออผมเป็นอะไร
เออเป็นยังไงผมเป็น
ไหนเออเป็นยังไงอะไร
เออ
ยังไงเออ
อย่างเงี้ย ก็เลยแบบโหพูดตรงเลย
อ่า
อืม
ก็เลยทำให้เหวินก็โอเครับรู้ได้ เสร็จปุ๊บก็เลยเป็นที่มาของซีนที่แบบว่า
อืม
love scene นะ
นั่นแหละ
อ่า
ที่แบบโหทั้งแบบแสงสีอะไรแบบถ่ายสวยมาก
อืม
แล้วถ้าเซอร์ไพรส์เพราะไม่ไม่ค่อยได้เห็นเอิร์ธมิกเวอร์ชันที่แบบว่า
ใช่ใช่
love scene แบบนี้มาก่อนไงปกติดูอย่างแบบพินัยกรรมหรือแม้กระทั่งนิทานพันดาวก็
อ่ะฮะ อืม อ่ะฮะ
อืม
จะเป็นแบบจูบก็จะเป็นโร
อืม
อ่าจูบเฉยๆใช่
แมนติกเออแต่อันนี้ก็จะได้เห็นแบบใน mood ที่เป็น one night stand
อืม
ใช่เป็นบทบาทใหม่ของนักแสดงใช่
เออ เออซึ่งแบบโอ้โห มันถึงพริกถึงขิงจริงๆนะ
อือหือ
จริง
ดูแล้วก็แบบว่าเขินอยู่ข้างในอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ แล้วนั่นแหละเป็นจุดเกิดเหตุที่ทำให้แบบว่าเกิดความสัมพันธ์ขึ้น
ๆอืมความรู้สึกของทั้งสองคน
อืม
อ่า
เริ่ม
เริ่มม
เริ่มเปลี่ยนีไป
แต่เออ
ใช่
แต่จริงๆลุงจิมก็พยายามตัดเนาะ
เออ ใช่
พยายามที่จะแบบให้มัน
อืม
แต่ก็
จบแค่ตรงนี้แหละ
ยังคิดถึงเขานะ
อืม
ใช
ในขณะที่พยายามจะตัดแต่ในใจมันก็ยังคิดถึง
่
ถึง
เพราะเหมือนเขาก็อยู่คนเดียวมานาน
เออ
ใช
ด้วยอีกอย่างห่นึ่งคืออย่างไก่ป่าเนี่ยคือเราไม่ได้รู้ว่าลุงจิมรู้สึกยังไงกับไก่ป่า
ใช่ อ่าแต่คือไก่ป่าก็มาจีบมาหยอดนั่นแหละ
เออ
อ่า
อ่ะฮะ
เออก็มาทำแบบนี้ทุก
ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลุงจิมอ่ะก็คือ
วัน
ใช่
รู้แหละว่าไก่ป่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็แบบว่าไม่ได้แสดงออกเยอะอะไร
อ่า
อือ
เงี้ย
เออ
หือ
อะไรอย่างงี้
แต่กลับเป็นเวิร์นเอง
เหวินเองอ่ะ
เขากลับแบบว่าคิดถึงณคืนนั้นเออ
อืม
อืม
อะไรอย่างนี้
แล้วเหวินก็สู้อ่ะ
ใช
แล้วเวิร์นก็คิดถึงเหมือนกันของคืนนั้นเออ
่
เออ แต่เราอาจจะได้รู้ story ของเหวินคร่าวๆจากใน trailer แล้วว่าเหมือนเขาว่ามีแฟนอยู่แล้วคน
อืม
ใช
นึง
่
อ่ะฮะ
แต่ว่าเหมือนอยู่ด้วยกันนั่นแหละเพียงแต่แบบว่ากลับไปทุกครั้งก็ไม่เจอ
อืม
อืมเวลามันไม่ตรงกัน
เพราะแฟนเขาก็ทำงานมันไม่
ก็เหมือนเมื่อ
ใช่
ตรงกัน
กี้เลยตอนที่เขาคุยกับลุงจิมบอกว่า
อ่า
อยากมีบ้านที่กลับไปบ้านแล้ว
เออ
เดี๋ยวเจอคน
เจอ
ที่รอ
ที่รออยู่
คนเออ
อยู่
ใช่
รออยู่ที่บ้านแบบให้หาย
เออ
ให้เหนื่อย
เหนื่อยเออไม่ใช่แค่สถานที่ที่เอาไว้แค่นอน
ใช่
อืม
ใช่ใช่
เออแค่นั้นอะไรเงี้ยเออ
เออ แล้วพอไปเจอสถานการณ์แบบนั้นเนาะมันก็เลยรู้สึกแบบเหมือนเริ่มขาดอะไรไปบางอย่าง
อืม
แล้วพอมาเจอแบบลุงจิมพอดีมันก็แบบว่า
อืมมัน
เออ
เออมัน
อบอุ่นมันแบบ
อบอุ่นใช่อบ
อบอุ่น
เหมือนมีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วจะเป็น feel แบบคนอายุเยอะอ่ะเขาก็จะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่เขาจะมีความอบอุ่น
เออ
อ่าใช่
เออ
บางอย่างอะไรเงี้ยพอคนอายุน้อยไปอยู่ใกล้คนที่อายุมากกว่าก็จะรู้สึกว่าหุยอบอุ่นจังเลยวะ
เออถูก take care
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยถูกดูแล
ถูก take care อะไรเงี้ยอืม
อะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าหวั่นไหวไปกับลุงจิมแล้วก็เลยนึกถึงตลอด
อืม
อือฮึ
ก็เลยแบบอ่ะมาคงมาหางี้งั้นงน
แต่ก็แบบว่าสู้นะ
สู
ใช่
คือแบบว่าเออแบบชอบจริงๆอ่ะเออ
้ เออคือจะมาเจอในฐานะคนที่แบบว่าไม่รู้จักไม่ได้แล้วไงเพราะว่าวันไหนมันจบไปแล้ว
อืม
อ่า
ทีนี้ก็ต้องอยากเจออีกก็ต้องมาในฐานะที่คนที่รู้จักกันก็เลยมีการแบบถามชงถามชื่อกันแล้วก็รู้จักกันสุดท้าย <laughs> ก็เลยเป็นจังหวะพอดีแหละที่อย่างหลีหมิงเนี่ยเขาก็เหมือนไปมีเรื่องมีราว
เออ ใช่กับ
กับ
อืม
ฮาร์ดอืม
กับฝั่งบ้านของฮาร์ดอะไรอย่างนี้จนก็ต้องไปชดใช้ด้วยการแบบไปทำงาน
อืม
ทำงานแทนใช้หนี้
ใช่นี่เออ
ก็คือมันเกิดจากการที่เหมือนเขาไปส่งข้าวมันไก่
อ่าที่บ้านของ
ใช่
ตัวฮาร์ดเองเราก็จะรู้ว่าฮาร์ดเนี่ยแบบว่าเพิ่งมีอาการแบบหู
ฮาร์ด
หูหนวก
หนวกเนี่ยเมื่อสองสามปีก่อนจากที่ซาเล้งเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อ่าสองสามปีที่ผ่านมา เออ
แต่ส่วนลีหมิงเขาไม่รู้ไงเขาไปส่งเขาก็คิดว่าได้ยิน
อ่าเรียกตั้งนานเออ
เออเรียกนานเขาก็ไม่มีใครตอบไปเห็น
เออ
ใช่
แล้วพอเรียกก็ไม่ได้ยินอีกก็เลยเข้าแบบไปจับแล้วในขณะนั้นตัวฮาร์ดเองก็เหมือนจะแอบกินเหล้าของ
อ่า
ใช่
ที่บ้าน
กำลังจะเท
เออก็เลยตกใจ
อืม ก็เลยขวดเหล้าแตก
แต่
เราแตก
แล้วเออแล้วเป็นเหล้าที่ราคาสูงอยู่
มันก็เลย ใช่ก็เลยวันต่อมาก็คือกลายเป็นเหตุการณ์ที่แม่ของฮาร์ดโทรไปหาลุงจิมแล้วก็
เออคุณเจนาเนาะ
เออพาลี
อือฮึ
เออ
หมิงมาเพราะว่าแบบเหมือนฮาร์ดเนี่ยเล่าให้แม่กับพ่อฟังว่าแบบเนี่ย
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งคือส่วนทางกันคือกลายเป็นว่าลีหมิงกำลังจะกินเหล้าฮาร์ดมาลีหมิงตกใจก็เลยทำ
ใช่ ทำแตก
อ่า
เหล้าแตกก็คือแบบตรงข้ามกันแต่ตัวลีหมิงเองเขาก็แบบว่าไม่ได้ทำอ่ะผมไม่ได้ทำอ่ะ
ใช่
อืม
ทำไม
เลยต้อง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 รับผิดด้วยประมาณ
เออ เออก็คน
อืม
นั้น
มันไม่ได้ทำอ่ะอะไรเงี้ย
เออก็พยายามอธิบายแต่ด้วยสไตล์ของเขาก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่แบบใจร้อน
อืม อ่ะฮะ
อะไรเงี้ยก็โอ้โห
ก็คนมันไม่ผิดอะเนาะเออ
ก็คนไม่ผิดอ่ะก็เข้าเข้าใจได้
เออ
แต่อย่างลุงเจมเออลุงจิมอ่ะเขาก็จะรู้ว่าแบบว่าอ่าบ้านเนี้ยดาบสุพจน์นะเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่อยากมีเรื่อง
เข้าใจได้ อืม เออ
มีเรื่องเออ
ความคิดของมุมผู้ใหญ่เขาจะแบบอ่ะไม่อยากมีเรื่องมีราวเออถ้ามีเรื่องไปขึ้นโรงพักมันก็เรื่องใหญ่อีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อีกแบบหนึ่ง อืม ใช่แล้วไม่รู้ว่าอนาคตมันจะต้องแบบเสียเงินอะไรอีกหรือ
อืม
เออจบอะไร
เปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ก็เลยแบบว่าอยากจบให้
ยังไงเออ
ขอโทษซะจบจบยอมรับผิดไป
เออขอโทษเอออารมณ์แบบนี้แต่ตัวของลีหมิงด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขาก็จะแบบว่าก็คุณไม่ผิดอะทำไม
เอออะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยเออ
ไม่ได้ ไม่ยอม
มาคราวเนี้ยมันก็เลยเหมือนหาหลักฐานไม่ได้พอ
ใช่
เออ
หาหลักฐานไม่ได้ปุ๊บไอ้เหล้านั้นก็ขวดหมื่นกว่าบาท
อืม
ทำยังไงก็ต้องเหมือนแบบอ่ะคนละครึ่ง
คนละ
อ่ารับผิดชอบร่วม
ไหมล่ะ
เครื่อง
อะไรเงี้ยเออ
กันอ่าฮะ
เจ็ดพันปะ
เจ็ดพันอย่างลุงจิมก็บอกว่าอ่ะเสนอเดี๋ยวผมอ่ะขอเปียร์แชร์ก่อนนะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวเอามาให้อย่างเงี้ย
เจ๊หงเจ๊หงเออ
แต่ด้วยความหลีหมิงอ่ะอ่ะเขาก็รู้ว่าลุงจิมก็ไม่ได้มีเงิน
อืม ไม่ค่อยมี
ใช
เยอะเขาก็เลยแบบขอทำงาน
เงินเออ่ อ่าทำงานแทน
ทดแทนเงินตรงนั้นดีกว่าเออ
ใช้หนี้ไป เออก็เลยเป็นที่มาว่าต้องมาทำงานที่นี่
อืม
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำให้แบบมีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับทางด้านของฮาร์ด
อืม อืม
จากตอนแรกก็ยังแบบมีท่าทีที่แบบว่าต่อต้านกันอยู่เล็กๆน้อยๆเออ
เออต่อต้านอยู่นิดน้อยๆเอออะไรอย่างงี้
แต่แบบอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเนาะด้วยความที่แบบน่าจะเป็น
เออ
gen เดียวกัน
เออ
อายุก็พอกันได้เรียกกันมันก็เลยแบบพอได้รู้จักว่าเขา
อ่า
เป็นยังไงอะไรอย่างงี้ก็เลยอ่ะความสัมพันธ์มันเริ่มขยับขึ้น
อืม อ่าฮะเขาก็
อืมแล้วพอฮาร์ดมันไม่ได้ออกไปไหนด้วยไงมันก็แบบอยากมีเพื่อน
เออ
อยากมีเพื่อนแล้วพอ
เหงาอะไรอย่างนี้เออ
เออ
เหมือน ตัวของเอ่อลีมิงเองเห็นว่าฮาร์ดเนี่ยเขาก็เหมือนเกิดความเห็นอกเห็นอก
อ่าฮะ
ใช่
เห็นใจ
ใช่
เออ
เออก็แบบว่าเหมือนพยายามอยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ยพอได้คุยด้วยก็ได้รู้ว่าเรื่องเล่าในครั้งนั้นอ่ะคือเขาคิดว่าเออเหมือนแบบแม่เขาคงคงไม่รู้จัก
อืม
ใช่ก็คง
อ่
ลีมิง
แบบเออตามตัวไม่เจอ
า
เออคงตามตัวไม่เจอ
หรอกอะไรอย่างนี้เออ
เออ
หรอกอะไรเงี้ยก็แบบว่าเลยคิด
โบยโบยไปให้โบยความผิดไปให้
เออโบยไปให้เพราะว่าตัวเขาเองก็กลัวความผิดจากพ่อเขาเหมือนกัน
ใช่
ใช่
ด้วยความแบบพ่อเขาเป็นตำรวจอะไรเงี้ยอาจจะดุอะไรเงี้ยเออเขาก็มีการขอโทษเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออตัวหลีหมิงเองก็เออก็เข้าใจ
ใช่ เออ อืม เออ ก็เลยเออ
รับรู้
เข้าใจ
เออช่างมันเถอะอะไรอย่าง
ได้
เออเพราะจริงๆก็เป็นคนแบบหัวอกเดียวกันกันนะเหมือนอารมณ์แบบว่าอยากที่จะแบบมีอิสระเพราะว่าเท่าที่ดูอย่างอย่างลีมิงก็เหมือนจะถูกลุงจิมเนี่ยเหมือนแบบ
งี้เออ อืม อืม
อืมวางอะเรียนอย่างนี้เรียนอย่างนี้ทำตามนี้ตามนี้ตามนี้
เออ แต่ก็อย่างที่อ่า
มองลุงเออมองตามลุงจิมไงเออ
ใช่ ใช่ใช่มองตาม
ใช่
ความคิดลุงจิม
ลุงจิม
แต่อย่างที่เราบอกคือลุงจิมเขาก็หวังดีแหละเพียง
ใช่หวังดี
อืม
แต่แบบว่าเหมือนไม่ได้
ถามความสมัครใจเออ
คุยกันตรงๆเออว่าต้องการอะไร
เขาไม่ค่อยได้คุยกันกับหลานก็เลยไม่รู้
ใช่
ใช่
ว่าหลานเขาว่าคิดอะไรอยู่ต้องการ
ต้องการอะไร
เออแต่คือในความนั้นคือเขาก็เป็นเป็นห่วงหลานเขาแหละหวังดีต่อหลานอะไรเงี้ยแต่คือหลานเหมือนเขาก็คิดอีกแบบหนึ่งไง
อะไรอะไร อืม เออ อ่าฮะ
ส่วนฝั่งของทางด้านฮาร์ดนี่ก็เหมือนกันจะทำอะไรก็คือแม่ก็เป็นห่วงเหมือนกันแม่ก็ไม่อยากให้แบบไปไหน
อ่า ไปไหนอืม
อยากให้อยู่แต่บ้าน
อือหือ
ก็คงเป็นห่วงเรื่องการสื่อสารเวลาอยู่ข้างนอกกลัวจะแบบว่าลำบากอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ลำบากอะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นสองคนที่เข้าใจกันพอเข้าใจกันปุ๊บก็เลยแบบท่าทีเปลี่ยนไปเลยเห็นไหม
อืม อ่ะฮะก็จะมีความแบบเหมือนคุยเริ่มกับเป็นเพื่อนกัน
อืม
เออ
เริ่มเห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยากดูหนังไม่มีซับอ่ะเดี๋ยวกูแบบว่าเป็นหูให้
เออ เป็นหูให้นะ
ใช่
อะไรเงี้ยช่วยอะไรอย่างงี้มีการชวนกันไปดูหนังข้างนอกแต่ว่าตัวฮาร์ดเองก็บอกแม่คงไม่ให้ไปไหนหรอกอะไรเงี้ยเออ
เออ เออยังหลุดจากตรงนั้นไม่ได้อืมนะก็ต้องขอแม่ก่อน
ก็ต้องรอดูความสัมพันธ์ของคู่นี้ต่อไป
แต่ดูมาสอง อี พี ใช่ว่าความสัมพันธ์ก็ไปไปเร็วนะ
ก็ไปเร็ว
ไวเขาเล่า
สองคนเนี้ย
ไปเร็วไปเร็วเขาละ
ไว
เล่าไวเนาะเออไปรอดูกันต่อว่าใน
ไวเออ
อี พี หน้าของสองคนนี้นี่แบบจะเป็นยังไงอะไร
อืม
อือหือ
อย่างเงี้ยเพราะว่า อี พี หน้ารู้สึกเหมือนจะมีงานลอยกระทงเกิดขึ้น
ใช่
ใช่แล้ว
เอ
ก็เป็น moment
อ
อะไรอย่างงี้เออ
อ่าเกิดขึ้นก็เล่าวันนี้เล่าเป็นสองสองคู่เนาะ
อ่ะฮะ
สองไทม์ไลน์แล้วก็จะเห็นได้อย่างไก่ป่าก็มาจีบ
อืม อ่า
ก็มาจีบลุงจิมเหมือนกัน
ไก่ป่านี่ก็จะแบบว่ามีร้านขายไก่อ่า
ใช่
เออเขาก็ต้องโคกัน
อันนั้นคือแม่เขา
เป็น
แหละแม่
นั่นคือแม่
ลูกเป็น
เขา
เขาใช่ไหม
ลูกเจ้าของตลาดอ่าอะไร
อ่า
เออ
อย่างงี้
ประมาณนั้น
เป็นลูกเจ้าของตลาดเลยเหรอ
ใช่ใช่แม่
ใช่หรอ
เหรอ
เขาเป็นเจ้าของตลาด
โอ้โหรวยแล้วเนี่ย
อ๋อรวย
อืมก็ใช่ไงใส่เส้นทองไงอะไรอย่างงี้
อ๋อคิดว่าแค่ขายไก่อย่างเดียว
เออคิดว่าแค่แบบว่าเป็น
ไม่ไม่
อ๋อเห
ร้านขาย
เจ้า
รอ
ไก่
ลูกเจ้าของตลาด
เจ๊หงนี่คือเขาปะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมเขาคือเจ๊หงปะที่เปียแชร์อะเจ๊หงนี่คือแม่ของไก่ป่าปะ
น่าจะใช่เออ แม่ไก่ป่า
เออ
เพราะว่าที่ลุงจีบอกว่าจะต้องรอเปียแชร์จากเจ๊หงก่อนแสดงว่าคนนี้แน่เลย
อ่ะฮะเอออาจจะอาจจะ
อืม
<laughs> เออ
เป็นแม่ของไก่ป่าเอออะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะเป็นคนเดียวกันประมาณนี้เรื่องราวทั้งหมดก็
อือหือ
เออ
เกิดขึ้นแบบประมาณนี้แหละ
แล้วก็มีเรื่องของซาเล้ง
ใช่แ
กับแพรว
อ่
พรว
เออ
าเออใช่ก็พยายามเอะใจแล้วเพราะแพลวก็กินของเปรี้ยวเอ้ย
อืม คือเราก็จะรู้มาจากที่
อืม
trailer แล้วเออว่าเดี๋ยวจะต้องมีเหตุการณ์ที่แบบเหมือนท้องขึ้นมา
เอ่อ trailer แล้วว่าประมาณไหนอะไรเงี้ยอืม
อือหือ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะ
เออ
นี่แบบมาเร็วมากแล้วก็ด้วยความที่เหมือนไม่พร้อมทั้งคู่เนาะมันก็ต้องมีความเครียดเกิด
อืม
ใช่
ขึ้นแล้วแบบอ้าวท้องทำไงดีวะนู่นนี่นั่นโน่นแต่ก็แหละมันสุดท้ายแล้วเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะก็ต้องพยายามช่วยเหลือกัน
อืม
หาทางเออแก้ไขปัญหา
แบบเออแก้ไขกันต่อไป
อืม
แล้วก็ได้เห็นในมุมของลุงจิมที่แบบว่าเนี่ยก็เหมือนตัวเองก็แบบ มีหูติดหนี้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
ก็แบบว่าหลายอย่างคือ
แบบ ค่าฟงค่าไฟค่าอะไรเนาะ
เอาง่ายๆคือค่าใช้จ่ายเขาเยอะอะไรอย่างงี้ไหนจะค่าเบี้ยประกันแต่ว่าเขาก็แบบเหมือนเห็นใจซาเล้งเนาะทำงานกันมานานสงสารน้องอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ อืม
ครอบครัวก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
ก็เลยอยากจะช่วยแบบว่าให้แบบมีของแบบไปสู่ขอสินสอดอะไรเงี้ยไปสู่ขอแบบตัวแพรวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าตัดสินใจไม่
สินสอด เออ เออ ไม่จ่ายแค่เบี้ยประกัน
จ่ายเงินประกัน
ใช่แล้วก็ไปซื้อทอง
แล้วก็เอาไปซื้อทอง
รถยนต์
ให้
ให้อะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วดันอีบีอีรถยนต์นี่ก็ดันมาใช้เกิดเหตุการณ์พอดีนะ
เออชีวิตลุงจิมคือขม
อืม
ขมสุด
คือแบบว่ารถชนปุ๊บก็อ๋อใช้ประกันไม่ได้เพราะว่าประกันหมด
ๆ
ประกันขาด
เออประกัน
เออ
เออ
ขาดไปอีกเออแต่ก็ยังดีนะมาเจอทางด้านของอ่าเหวินพอดี
เวิร์นเวิร์นก็แบบว่าอ่ะเดี๋ยวผมจ่ายไปก่อนละกันก็เนี่ยต้องรบกวนลุงมาที่เนี่ยก็เลยแบบเหมือนเห็นใจว่าเออถ้าลุงไม่มาเนี่ยก็คงไม่เจอเหตุการณ์นี้ผมจ่ายให้ก่อนละกันอะไรอย่าง
อืม
อืม
งี้เออ
เออนะก็เป็นการช่วยเหลือกัน
อืม
แล้วก็เข้าใจกันแต่ตอนเนี้ยเหวินต้องสู้หน่อย
อืม
<laughs> เพราะว่าลุงเจมตอนนี้คือเหมือนแบบว่าพยายามแบบคิดอยู่ในหัว
ใช
จะเอาไงดีเพราะเขาก็ประมาณตนไงว่าตัวเองอาจจะแบบไม่คู่ควรที่จะแบบดูแล
่ อ่า
ดูเออ
เออเพราะ
ใคร
ใช่
ว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาก็ยังแบบว่าเหมือนยังดูแลตัวเองได้ไม่ไม่เต็มที่
อืมไม่เต็ม
ใช
อะไรเงี้ย
ที่เนาะ
่
มีทั้งหลานมีทั้งลูกน้องที่ต้องดูแลอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะยังแบบไม่
อืม เออ
ไม่พร้อมดูแล
พร้อมอะไรเงี้ย
อืม
ใคร
อืม
นะนะครับอ่ะก็เปิดมาสอง
อืม
อี พี ก็โอ้โหมีหลายปมมีหลายประเด็นที่เกิดขึ้น
อืม
กับหลายตัวละครแต่ว่าดูมาสอง อี พี ชอบนะ
อืม
งานพี่ออฟอะ
ก็ดูเป็น
อืมงานพี่ออฟมันงาน
เนาะงานพี่ออฟอะ
มันคือดูแบบว่าชีวิตอะชีวิตคนได้ดูแบบ
ละเอียดใช่ ใช่
จริง
การใช้ชีวิตคนจริงๆแบบว่าคนเราหลายคนมีปัญหาต่างกัน
อืม
อืม
มีนิสัยต่างกันอะไรเงี้ยแต่บางทีคนเราก็มาเจอกันได้ช่วยเหลือกันได้
อืม
อะไรเงี้ยอืม
แล้วงานแล้วด้วยความที่บอกว่างานพี่ออฟเนี่ย
อืม
คือเล่าแล้วไม่ติดเลยเลย
อ่า
เล่าแล้วเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลินลื่นไป
ลื่นเลยเพลิน
เลื่อนมาก
หมดเลย ทุกมูดมันไม่มีติดขัดอะไรเลยอะไม่คือไม่ได้แบบว่าจะอวยนะแต่คือมันมันเป็นงานจริงๆไง
อืม เออเออ
ใช่ใช่
งานที่ต้องชื่นชมจริงๆก็งานพี่ออฟอะเออเห็นแล้วแบบว่าดูแล้วแบบชอบอะ
อืม
ชอบจริงๆแล้วอย่างหนึ่งคือหูหน้าถ่ายที่พัทยาหมดเลย
อืม
เห็นเพราะว่าเรื่องมันเล่าเรื่องก็คือเกิดที่พัทยา
อ่า
อ่าฮะ
เหมือนกันเห็นเออ
เราก็จะเห็นแบบเซนมารีนาเซนทรัลมารีนาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อเห็นบริเวณน่าจะพัทยาเกือบหมดแหละเท่าที่ดูอะไรเงี้ยใกล้ใกล้ๆนี่เอง
อ่า
เออ
เออ
<laughs> พอดูรู้สึกว่าเออใกล้ๆนี่เองนะอะไรอย่างงี้
เหมือนตอนดูท่าเรือเราก็แบบอ๋อนี่ท่าเรือนะตรง
ถ้าเรียนที่นี่
เออไปเกาะล้านเออไปเกาะล้านอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องเล่าเป็นเล่าเรื่องในการผ่านแบบเมืองพัทยาอะไรอย่างงี้ก็ได้
แหลมบาลีไฮไปเกาะล้านอะไรอย่างงี้เออ
นะฮะ
เห็นอ่ะก็ชอบเนาะดูมาสอง
ใช่
อี พี รู้สึกอยากดูต่อเลย
ครับ
อืม
แต่ก็นั่นแหละทุกคนก็ต้องไปรอดูกันหนึ่ง สอง สองตอนต่อหนึ่งอาทิตย์
ครับ
ใช่
เอออยากดูที่ไหนก็อย่าลืมไปรับชมกันได้ที่แอปพลิเคชัน Disney Plus นะ Hotstar
ใช่แล้ว
อืม
ก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับ
ครับ
โอเคแต่นี้ก็จบแล้วใน session กับซีรีส์เรื่อง Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ใน อี พี ที่หนึ่งแล้วก็ อี พี ที่สองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ